เขาไม่ได้เห็นนายเป็นเพื่อนเหมือนที่นายคิดหรอกนะ เขาเห็นนายเป็นเบ๊ รู้ตัวใช่ไหม ว่ากำลังโดนหลอกใช้อยู่ เขาไม่ได้เห็นนายเป็นเพื่อนเหมือนที่นายคิดหรอกนะ เขาเห็นนายเป็นเบ๊ หลอกใช้สารพัดพอมีแฟนเนี่ยก็ถีบหัวส่งแบบนี้ไง เจ็บใช่ไหมล่ะ ฮะ
คัด
ไหนเป็นไงบ้างใช้ได้ไหม
โห เราว่า inner แววตานี่สุดยอดเลยนะ
แพรว่าตายังแข็งอยู่เลยอ่ะ ถ่ายให้ใหม่หน่อยนะ
แพร ไหนบอกว่านัดเรามาคุยเรื่องสำคัญไง
เอ้า แล้วละครคุณธรรม100 ล้านวิวของแพรมันไม่สำคัญยังไงอะ ปกป้องก็รู้นี่ แพรอยากเป็นดารา นะช่วยหน่อยนะ
แพรถ้าแพรไม่บอกเราว่ามาลาโกรธเราเรื่องอะไรเนี่ยเรากลับแล้วนะ ไปถามมาลาเองก็ได้
อุ้ยบอกก็ได้ใจเย็นนี่ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ย มาลาที่เขาไม่บอกเนี่ย อะไร ไม่ได้แสดงแล้ว
โอ๊ยเหมือนแสดงเลย
คือแพรจะบอกว่าที่มาลาไม่บอกเนี่ยเพราะว่า กลัวปกป้องไปเกลียดแฟนเขาไง
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น